ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ จะเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly นะฮะ อันนี้เป็นตัว Engine Flush ของทาง Liqui Moly นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทคาแลกประเทศไทยนะครับ ตัวแทนจำหน่ายน้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะฮะที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆ อย่างนี้มาให้เราทดลองใช้กันนะครับสำหรับตัวนี้คือ Liqui Moly Engine Flush Shooter นะครับคำว่า Shooter หมายถึงตัวกระป๋องเล็กๆ แบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นกระป๋องใหญ่ก็จะเป็น Engine Flush ปกตินะครับผม วิธีการใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนจะแกะให้ดูกันนะฮะว่าวิธีใช้ใช้ยังไงนะครับ ให้ดูแพคเกจจิ้งกันก่อนนะฮะ ลักษณะของกระป๋องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปริมาตรอยู่ที่ แปดสิบ มิลลิลิตร นะฮะ แล้วก็จะมีวิธีใช้ภาษาไทยอยู่ด้านข้างนะครับ วิธีใช้ก็ไม่ยากฮะ เพียงเติมน้ำยาตัวนี้นะครับลงไปในน้ำมันเครื่องเดิมนะครับหนึ่งกระป๋องเนี่ยต่อน้ำมันเครื่อง หนึ่งถึงสอง ลิตรนะฮะ ถ้ารถคุณใช้น้ำมันเครื่องลิตรครึ่งหรือลิตรหนึ่งหรือ สอง ลิตร คุณก็ใช้เพียงแค่กระป๋องเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็สตาร์ทเครื่องเดินเบาทิ้งไว้ ห้า นาทีนะฮะ แล้วก็ถ่ายออกพร้อมกับน้ำมันเครื่องเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ทำการเปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องออกมาก่อนนะฮะ น้ำยาตัวนี้นะฮะใช้ในการผสมกับน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำการเทน้ำยาตัวนี้เข้าไปก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องเดิมทิ้งนะครับ วิธีใช้ไม่ยากครับ บีบแล้วบิดที่ฝากระป๋องจะมีเครื่องหมายให้บีบนะฮะ บีบฝามันก่อน หลังจากนั้นนะฮะก็เปิดจุกออกมา หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการเทน้ำยาตัวนี้นะฮะ Engine Flush นะฮะเข้าไปในห้องเครื่องเพื่อผสมกับน้ำมันเครื่องเดิมนะครับ เทให้หมดกระป๋องฮะ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใช้ประมาณ ศูนย์จุดแปด แต่ว่ากระป๋องนี้เขาบอกว่า หนึ่งถึงสอง ลิตรก็ไม่เป็นไร เราก็เติมเผื่อๆเข้าไป หมดกระป๋องเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะก็ทำการปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องไปนะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ติดเครื่องเดินเบาทิ้งไว้ สิบ นาทีนะครับ แล้วค่อยถ่ายน้ำยาตัวนี้ทิ้งออกนะฮะ ตอนนี้ก็ห้ามเร่งเครื่องยนต์นะครับ ให้เครื่องทำงานไปลักษณะแบบนี้นะฮะ หลังจากเดินเบาครบ สิบ นาทีนะครับ เราก็ทำการดับเครื่องยนต์แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ผสมน้ำยานะฮะออกมานะครับสำหรับ ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ใช้บล็อกเบอร์ สิบเจ็ด นะฮะในการขันโบลต์ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ทำการใส่โบลต์ถ่ายน้ำมันเครื่องกลับเข้าที่เดิมนะฮะขันพอตึงๆนะฮะไม่ต้องแน่นมาก และพระเอกของเราในรอบนี้นะครับเป็นน้ำมันโมบิลซูเปอร์โมโตนะครับ อันนี้เป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ ราคาไม่แพง น้ำมันโมบิลวันนี้ได้รับการยอมรับนะฮะจากค่ายรถหลายๆค่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz หรือว่าจะเป็นรถสปอร์ตอย่าง จี ที อาร์ นะครับเป็นน้ำมันเดิมติดรถจากโรงงานนะฮะยี่ห้อโมบิลวันและอันนี้ก็คือโมบิลวันซูเปอร์โมโตเติมเลย กระป๋องนี้ความจุ ศูนย์จุดแปด นะครับ เราก็เทให้หมดกระป๋องไปเลย น้ำมันเครื่องเป็นสีทองนะฮะ สีเหลืองทองอ่อนๆ สวยงามครับ เป็นแบรนด์เดียวนะครับที่การันตีว่าของเขาเนี่ยถ้ามาตรฐานเดียวกันกับยี่ห้ออื่นจะดีกว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่กระป๋องเขียนไว้นะฮะ นิ้วโป้งน้องเขาบังอยู่ และน้ำมันตัวนี้ Made in Singapore นะครับ เป็นแบรนด์จากอเมริกาแต่ผลิตที่สิงคโปร์สำหรับรุ่นนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัวสังเคราะห์ร้อยจะผลิตที่อียิปต์นะฮะ หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปแล้วก็ทำการปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องนะครับ เพียงเท่านี้ห้องเครื่องของคุณก็สะอาดเอี่ยม และสามารถที่จะดึงประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องตัวใหม่ได้อย่างเต็มที่ครับก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการใช้น้ำยาล้างห้องเครื่อง Engine Flush ของทาง Liqui Moly นะครับสำหรับผู้ที่สนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างที่ description เช่นเดิมนะครับรับรองว่าราคาย่อมเยาแน่นอนครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกก็ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ